ฮัลโหลว่าไงลูก
ฮัลโหลแม่ทำอะไรอยู่อ่ะ
แม่เพิ่งทำกับข้าวเสร็จเลยแกงมัสมั่นไก่กับไข่เจียวของโปรดหนูน่ะ
เออว่าแต่หานเป็นไงบ้างอะแม่ได้งานหรือยัง
เฮ้ยยังเลย
ฮะ นี่มันจบมาตั้งนานกะจะอยู่บ้านเฉยๆอย่างเดียวเลยเหรอ
เอานะพลอยน้องมันยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้เวลาน้องมันหน่อย
แม่ก็เป็นอย่างเงี้ยตามใจมันตลอดไม่คิดหน้าคิดหลังระวังเถอะต่อไปมันจะลำบาก ถึงแม่จะมีเงินเลี้ยงมันแต่แม่ก็รู้ใช่ไหมว่าแม่อยู่กับมันตลอดไม่ได้
แม่รู้แล้วเดี๋ยวยังไงแม่จะบอกให้หานมันหางานทำละกัน
โอเคแม่เคี่ยวเข็นมันบ้างก็ดีบอกมันว่าให้ทำงานใกล้ๆบ้านนะหนูจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงแม่ด้วย
จ้าจ้าเดี๋ยวแม่ช่วยดูให้นะ
โอเคค่ะงั้นแค่นี้ก่อนนะแม่เดี๋ยวหนูทำงานต่อ
จ้า
แม่ หิวอ่ะหาอะไรให้กินหน่อยดิ
แล้วหานอยากกินอะไรล่ะลูก
อะไรก็ได้แม่หามาเถอะ เออเดี๋ยวแม่ หยิบสายชาร์จในห้องนอนให้ผมด้วย
แล้วหานวางไว้ตรงไหนล่ะลูก
โหก็ที่เดิมข้างเตียงอะแม่เร็วๆแบตจะหมดแล้วเนี่ย หาเจอยังเนี่ยแม่แบตจะหมดแล้วเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะลูก อันนี้นะลูก อร่อยไหมลูก นี่แม่บอกพี่พลอยไปพี่พลอยบอกอยากกลับมากินเลยเนี่ย พูดไปแล้วก็คิดถึงพี่เขาเนอะ
อืม
เออพี่พลอยก็กำลังหางานแถวบ้านให้หานนะสนใจไหมจะได้ไม่ต้องอยู่บ้านเฉย
ก็บอกเดี๋ยวหาเองไงแม่พูดไม่รู้เรื่องเหรอ
ๆแล้วเมื่อไหร่ล่ะลูกนี่มันก็ผ่านไปหลายเดือนแล้วนะ พี่พลอยเขาก็เป็นห่วงแม่ก็อยากให้หาเริ่มทำอะไรบ้างชีวิตจะได้มี จะไปไหนลูก
ไปกินเหล้ากับเพื่อน แม่ เป็นไรอ่ะ
แน่นหน้าอกนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวนั่งพักสักแป๊บก็คงหาย
แล้ววันนี้กินยาเบาหวานยังอ่ะ แล้วนี่แม่ทำกับข้าวยังหิวอ่ะ
ยังเลยเดี๋ยวแม่ไปทำให้นะ
งั้นไม่ต้องแม่เดี๋ยวหานออกไปซื้อเองซื้อเผื่อมื้อเย็นเลย
จ้าลูก
ฮะ ค่าน้ำตาลแม่สูงได้ไงอะ
ก็ช่วงก่อนแม่เขาไม่สบายหานก็เลยไปซื้อข้าวร้านลุงเอกให้แม่เขากินอ่ะ
เดี๋ยวนะร้านนั้นมันมีแต่ของทอดของมันไขมันสูงทั้งนั้นเลยนะ
ก็มันใกล้สุดแล้วอ่ะจะให้ทำไง
ก็ทำให้แม่กินเองสิหามันจะไปยากอะไรอ่ะ
ก็หานทำไม่เป็นนะ
ก็หัดทำไหมล่ะหัดทำบ้างโตขนาดนี้แล้วจะได้ช่วยพี่ดูแลแม่ได้
พลอย
เออเข้าใจใช่ไหมแค่นี้นะ
ฮะเดี๋ยวก่อนสิพี่พลอยพี่พลอย พี่พลอย
อืมบริษัทเรางบประมาณเท่าเนี้ยอันเนี้ยถูกปะ
เดี๋ยวฉันไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ มีอะไรอีกหานพี่ต้องทำงานนะไม่ได้ว่างคุยทั้งวัน เอ้าวิธีทำก็ search เน็ตเอาสิใช้โทรศัพท์ให้มันเป็นประโยชน์หน่อย นี่เราไม่ต้องไปปลุกแม่เลยนะหัดทำเองรู้ไหม แค่นี้แหละ ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง แม่
อ้าวพลอยทำไมกลับบ้านมาวันนี้ล่ะเพิ่งกลางสัปดาห์เองนะ
ก็เป็นห่วงแม่ไงเลยกลับมาเนี่ย
โอ้ยจริงๆไม่ต้องลำบากขนาดนี้ก็ได้นะพลอยไปไปกลับกลับมันจะเหนื่อยเอานะลูกแม่นอนพักสักหน่อยเดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้ว
งั้นแม่ก็นอนต่อเถอะเดี๋ยวหนูเข้าครัวแป๊บเดียวตื่นมาแม่ก็ได้กินข้าวฝีมือหนูเลย
จ้า
แบบนี้นะ
ก็สบายเลยทีนี้
อ้าวหานจะไปไหนเหรอลูก
ว่าจะออกไปหาเพื่อนหน่อยอะแม่ อยู่บ้านน่าเบื่อจะตาย
จะไปกินเหล้าอีกแล้วเหรอ
หานไปก่อนนะ นัดไอ้นายไว้อะแล้วแม่ไม่ต้องล็อกบ้านนะ
เจอกันเพื่อนครับเอาไปดีๆนะ
เออรู้นะ
กินข้าวหน่อยนะลูกนะ
แม่ กับข้าวหนูเตรียมไว้ให้บนโต๊ะแล้วนะ ยาด้วยอย่าลืมกินล่ะ
จ้าลูกขอบใจมากนะ
แม่ หนูดูแลแม่ได้นะ แต่แม่ก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกัน ไม่ใช่เป็นห่วงแล้วก็ดูแลแต่มันอะ
จ้า ลูกไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ไปอาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน
จ้ะ
แม่เป็นไรอ่ะ
แม่ไม่เป็นไรจ้ะ
คุณป้าคะ ตอนนี้อาการคุณป้าน่าเป็นห่วงมากเลยนะคะ
ทำไมเหรอคะหมอ มันหนักขึ้นเหรอ
ค่ะ นอกจากความดันสูง คุณป้ายังเป็นเบาหวานลงไตอีก คือไตทำงานลดลงมาก จนหมอคิดว่าถึงเวลาต้องฟอกไตแล้วนะคะ
ฟอกไตเหรอคะหมอ แต่ค่าใช้จ่ายมันสูงเลยนะคะ
หมอเข้าใจนะคะ แต่การฟอกไตมันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคุณป้านะคะ
เป็นอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว ถ้าคืนยังรักษาตัวต่อไป ก็มีแต่เสียเงินเสียทองเปล่าๆ ลำบากลูกต้องมาดูแลอีก แค่นี้พลอยก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว แล้วหานจะอยู่ยังไงเนี่ย